ไม่ที่ไม่ใช่พี่อ่ะที่อยู่นะ
งั้นไม่เอาละเล่น
เอาอะไร
ที่เลยเกาะ
พี่ไปหา
พี่
พี่ครับขอ AED หน่อยพี่
เกาะพี่ไม่ได้พี่
อ่ะแล้วบอกว่าใน IG
ผม12
ทักเฟซมาดิ
AED พี่ขอ AED
AED เป่าอะไร
กระเป๋า12
กูแบ่งได้ตัวนึงใจมาใจบอกเลย
ซื้อรถให้เมีย
แล้วเกาะเก็บตู้หมดเลย
เย็ด
ไม่ผมไม่
มีหนึ่ง
เชี่ยเสื้อหมึก3 คนเอาดีโอ้หล่อจัดเลยน้องชาย
โอเค
ดีแล้วพี่จะได้ไม่ต้อง
ตอนนี้เหลือกี่ตัวกัน
เออเดี๋ยวได้หาเมียใหม่
ไปหาเสียงที่
เฮ้ยเด็กเสนาด้วยนี่หว่า
ผมมีเมีย2 คน
ใครชื่อแตนอ่ะ
เออดีนะมึงก็ให้เมียน้อยไปรับเมียหลวงอ่ะ
รู้ได้ไง
โหโคตรที่อ่ะ
ใช่
สวย
โกมีจริงแล้วจะซวยอ่ะ
จริงๆอ่ะนั่นแหละน่าจะ
แค่เล่นเกมด้วยกัน
นี่เอ็งแท็กมาดิเดี๋ยวเอ็งแท็กพี่มาดิเดี๋ยวพี่ไปลงไอ้นี่ให้เดี๋ยวพี่แชร์ลงไอ้นี่ให้
บอกอย่าเข้าตายนะพี่
สรุปซ้อมกี่โมงวะ5 ทุ่มเหรอ
ซ้อม5 ทุ่มกับซิกซิกกับซิกซิกซ้อม5 ทุ่มกับซิกซิกใช่เดี๋ยวรีบไปโพสต์ถ่ายกันเสร็จเอางี้เดี๋ยวคุยให้ฟังใจเย็นเดี๋ยวคุยให้ฟัง เล่นก่อนเดี๋ยวเราเล่นก่อน
ทูน่า3,000 ตัว
มันจึงเวลาที่กูต้องไปต่อ
กี่ชั่วโมงวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่เวลามันเหลือบีน้อยๆอ่ะอย่าเพิ่งวิ่งพลาดนะให้ปืนยิงก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องให้ปืนเปิดก่อน
เอาง่ายอย่าทำเสียทำเองพี่เอาง่าย
ยืนนิ่งๆอ่ะให้ปืนยิงให้ล้มเยอะๆ
มีใครจะเดิมพันกับกูไหมว่า
เอางี้เดี๋ยวกูเสยเอฟเฟกต์ด้วยคือต้นตอนเปิดอ่ะมึงอย่าตายง่ายนะกูขอร้องเลยเพราะว่าถ้ามึงตายง่ายเพื่อนนำมาชุบเพื่อไม่เล่นนะตรงกลางไฟอ่ะ
ต้นไม้อ่ะปล่อยไปเลยต้นไม้อย่าไปแล้ว
ถ้ามึงตายง่ายมึงรู้ว่ากูทำไง
ทำไงพี่
กูจะฆ่าตัวตาย
โอ้ยเฮีย
เลียบอก
น้อยใจนะน่ะ
ล้อเล่นเพื่อนกูล้อเล่นเพื่อนไม่กูอยากให้เพลงมึงมันดังขึ้นไงกูเลยแบบว่าช่วยโปรโมท
เหมือนเดิมนะตอนเปิดอ่ะตอนเปิดนะกระดานนะ
ถ้ากูไปว่า
ใช่ใช่ใช่ กูอยากช่วยเพราะไหนแบบเพราะไหนๆแบบว่าเพื่อนทำเพลงทั้งทีกูอยากให้มันแบบติดหูเป็นไวรัลไง
ก็ขอที่พี่โชคตั้งนาน
คือแบบนะไอ้ข้าวตัวตายอ่ะแล้วเดี๋ยวคนดูกากีนังก็เดี๋ยวพี่ว่าฆ่าตัวตายเหรอพี่
มาโหลเตรียมตัวไม่ต้องบังปืนนะให้ปืนยิงก่อนนะฟังกูให้ปืนยิงก่อนนะให้ปืนยิงก่อนนะให้ปืนยิงก่อนเราไปเล่นตรงกล่องนะเว้ย
ยิงก่อนนะ
ให้ปืนยิงก่อนนะไปเล่นตรงกล่องนะให้ปืนยิงก่อนนะไปเล่นตรงกล่องนะ
เฮ้ยเขาเปิดแล้วเขาเปิดเล่นเลย
เอาเร็วเลยมามึงมาพี่เอ้ย
เพื่อนอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกรวมหน่อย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  กูล้มนะกูล้มกูล้มเรียกเพื่อนมาคุมเรียกเพื่อนมาคุมเรียกเพื่อนมาคุมด้วย
เข้าตรงกลางด้วยเข้าตรงกลางเพื่อนมาดีกับเข้าตรงกลางด้วยเพื่อน
ไกกินางดีเพื่อนไก พี่กันพี่เฉินพี่เฉินกันพี่เฉินกัน ไหวไหวไกนางไหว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 แล้ว
เฮ้ยไปรวมไก่นางไก่นางต้องรวม เพื่อนต้องรวมกันเล่นมันต้องรวมกันเล่นต้องรวมกันเล่นนะต้องรวมกันเล่นนะ
พี่หมึกพี่หมึกพี่หมึกขอคอมเมนต์เลย
กากีนังกากีนังรีเพื่อนเยอะๆ
เอากูตายกูตายกูตายเอายังไม่ตาย แต่เรามีตายจริง
ตายไปเนี่ยพี่
เอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นไหมหมด ต้นไม้ทีละคนคุยกันดิ
สวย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 
พอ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  reset
มันแยกกันเล่นน่ะ มันแยกกันเล่นแต่เมื่อกี้มันไปเล่นตรงต้นไม้ทางซ้ายกันทำไมอ่ะ เออจังหวะเปิดมันก็แยกไปคนละทางแล้วอะเมื่อกี้ ไม่หรอกเว้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันออกมาเปิดเราก่อนเวลา มันเล่นเราก่อนเวลา
ใส่
มาเช็คชื่อมาเช็คชื่อ
พี่อย่าไปคลิกขวาไว้ตอนพี่จะมองศพเลยพี่
เกือบแบ็คโก้โฮมแล้ว
ใช่พี่ใช่
เมื่อกี้พี่
มาเสือมาหน่อยมา
ไม่เว้ยเมื่อกี้ กูนะกูมุมกูอยู่หลังสุดอะมึงเล่นกันซ้ายกับขวามึงดูรอยเลือดดิมึงดูรอยเลือดดิไม่เห็นรอยเลือดปะเนี่ยมันมีซ้ายกับขวามึงเล่นกันมึงอย่าบอกว่ารับ damage ไม่ไหวเว้ยมึงรับไม่ไหวอยู่แล้วเพราะมึงแยกเป็นสองกลุ่มอะ
พี่หมึกแต่ผมว่าที่เมื่อกี้ที่เรารอมันพลาดจริงนะผมบอกตรงเลย ที่เรารอเขามาดันมา เพราะว่าปกติเรา เพราะปกติเวลาที่ผมเล่นนะผมจะให้เพื่อนแบบว่ามารอรับอยู่แล้วแบบรอรับแล้วดันไปอ่ะแต่เมื่อกี้เราให้เขาดันมาเว้ย
แล้วมึงจะแก้ยังไงกับตรงนี้
เมื่อกี้ทางซ้ายที่
ไปอย่างแรกอะอย่างแรกมึงคุยกันก่อนเว้ยกูเห็นเนี่ยฝั่งซ้ายประมาณ10 คนแล้วก็ที่เหลืออยู่ฝั่งขวา จริงๆยังไงมึงก็รับไม่ไหวเว้ยแล้วฝั่งขวามันเยอะกว่าฝั่งซ้ายมันน้อยกว่ามึงแล้วมึงเข้าไปลุมมันอะ ทางขวามันก็รับ damage ไม่ไหวกลายเป็นว่าพังทั้งสองฝ่ายดิ เนี่ย
แม่ซ้ายมีใครดันบ้างแบบ
ไม่งั้นอ่ะไม่งั้นมึงต้องเล่นตรงกล่องไว้ตั้งแต่แรกเลยเวลามึงยืนรับไอ้ดอกใช่ป่ะพอมันคนมันเข้ามาไม่ได้แล้ว cooldown 1 นาทีสุดท้ายอ่ะมึงยืนตรงกล่องไปเลยงั้นอ่ะถ้ามึงแบบว่ามึง mark จุดตรงกลางกันไม่ถูกอ่ะ จริงๆมันไม่เกี่ยวกับว่าปืนเขาเยอะหรือปืนเราน้อยหรือว่าอะไรเลยเว้ยมันถ้ามึงแยกเป็นสอง fight อ่ะปืนมึง10 กระบอกก็แพ้ปืนกระบอกเดียวแล้วที่เหลือเล่นมีดหมดก็แพ้
หมี ไอหมีรอบหน้ามึงกูเห็นนะมึงปิดตัวชุบใช่ไหมมึงบูทด้วยใช่ไหม
จับกลุ่มมาแล้วก็คุยไปจับกลุ่มให้เสร็จก่อน
มุมร้อยไงมันมุมร้อย
ไม่ใช่เมื่อกี้กูจะบอกเฉยว่ามันมุมร้อยกูเข้าใจอยู่แต่ว่า มึงน่าจะกลับมาเว้ยเพราะว่าตอนนั้นกูเห็นละว่ามันเหลือแค่มึงคนสุดท้ายแล้วเว้ยกูอยากให้มึงกลับมาแต่กูเรียกมึงไม่ถึงมันไกลไป
โอเค sorry
เมื่อกี้ที่ผมดู
มาเย็ดแม่เอ้ย
เราเสียเปรียบไปตั้ง
ข้าวเพิ่งเต็มเลย
ประมาณ เราเสียเปรียบไปประมาณ2 คนน่ะที่โดนอีโมก่อนเวลา เมื่อกี้ที่ผมดูนะ2 คนเลยแล้วเราก็มาแบบ
ผมโดนอีโมก่อนได้พี่
มันเลยทำให้เราแบบ
เอางี้
แต่ที่พี่เฉินพูดก็จริงนะพี่ว่าเวลา
เราหน้าก็เล่นก่อนเลย
ก่อนเราจะโดนตลอด
ก็ใช่ไงก็เอางี้เดี๋ยวเล่นเหมือนเดิมแล้วพอเราเล่นไปตรงกลางเนี่ยปืนมันยิงได้อยู่แล้วเว้ยถ้าเราโซนให้เขาเล่นน่ะเชื่อกูดิ อันนี้คือแบบเขาดันมาแล้วแบบปืนมันก็อยู่ข้างหลังอยู่แล้วเราก็แบบเราก็โดนเขาดันมาเราก็ต้องถอยมาชุบไงเวลาคนชุบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมว่ารอบลูกเนี้ยมันน่าจะเสียตรงที่นั่นแหละเขาเปิดก่อนเวลาด้วยเพราะว่าเห็นมันเหลือ3 วิเขาวิ่งใส่แล้วอ่ะ
คืออย่างที่กูเคยบอกกับเว้ยมันเวลามึงชุบอะมึงไม่ต้องเรียกปืนเว้ยมึงเรียกเพื่อนมาคุมแล้วพอเพื่อนมึงคุมอยู่แล้วปืนมันยิงให้ก็คือจบเว้ยไม่ต้องตะโกนเรียกปืนมึงชอบลืมเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาเป็นเดือนๆแล้วแต่มึงก็ยังเรียกปืนให้มายิงให้อยู่อะ เรียกเพื่อนคุมไว้ก่อนดิพอเพื่อนล้มคนที่คุมก็แค่วิ่งหนีไปแค่นั้นเองเว้ย อย่างแรกที่มึงเรียกต้องเรียกเพื่อนที่มึงได้ยินเว้ยปืน มันไม่ใช่ว่ามันจะได้ยินอะปืนเรามันยิงไกลเว้ย มึงรอแต่เอาปืนมายิงเอาปืนมายิงเข้าใจเว้ยมันคือการแบบการชุบติดแบบ 100% อะแต่มึงต้องเรียกเพื่อนมาก่อน
ผมกลับมา
เอ้ยยังคุยไม่จบนะ อ้าว ใครออกไปอะ
เอาแบบน้ำออกแบบน้ำ
แล้วก็เอ้าแล้วมันไปอาบน้ำตอนที่เขาจะทำถ่าน มึงบอกมันอย่าเพิ่งไป อ่ะเรื่องทำถ่าน อันเนี้ยจะเป็นรอบที่3ที่กูพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เวลาไปมึงไปพร้อมกันได้ไหมทุกคน
ไม่ก็เอาโซสลับแล้วไปเจือนที่ทานเลยเดี๋ยวผมถือไม้เอง
อ่ะถือแค่โต๊ะสลับกันไปใช่ไหมแล้วใครมีบ้าง
เริ่มมีกันทุกคนไอ้เขียวได้มีคนที่ทำแร่อะมีอยู่
อ่ะใครไม่มียกมือ
ไม่มีอ่ะไม่มี
อ่ะใครไม่มียกมือ
เชิญกูมีของกูได้
ฟิกเวลาไว้นะพี่บอกฟิกเวลาไปเจอกันตรง
มันไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว
มันไม่ได้ใช้เอา
อ่ะงั้นเอางี้เดี๋ยวโบจะถือใส่รถโลไปใช่ไหม
ไม่ผมก็ถือตัวเปล่าไว้เนี่ย มาถึง
อ๋อมันใส่อ๋อมันถือเป็นกล่องไปได้
ไม่ซ้ำเหรอ
อ่ะโอเคงั้นเอางี้เดี๋ยวทุกคนมึงขับรถไปเจอ
จะส่งไปเช็คชื่อไง
เที่ยงคืนเหรอไอ้5 ทุ่มตี 1เหรอ
โอเคอ่ะปังงั้นเรารีบๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซ้อมกันต่ออีกเหนื่อยหน่อยวันนี้
เอา5 ทุ่มเหรอ